สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามากินส้มตำหมูยอค่ะพี่น้องกะสมีผักกะสมีผักสลัดนะคะพี่น้องหน่อยหนึงอามาพอเป็นพิธีค่ะพี่น้องกะสมียอดกระถินค่ะเอ้ยผักกระถินแก่ค่ะพี่น้องแล้วก็นี่ค่ะ เด็ดสุดค่ะส้มผักค่ะพี่น้อง ส้มผักบัวค่ะหัวหอมบานเฮาค่ะพี่น้องหั่นส้มไม่ไหม้นี่ค่ะแล้วก็ข้าวปุ้นเส้นแห้งค่ะพี่น้องเส้นเหนียวนุ่มแซ่บบ่ได้ท้ายข้าวปุ้นค่ะพี่น้องแต่ว่ามักก็เลย บอกให้ฟังค่ะ ก็สกีก็ขอบคุณหลายเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะพี่น้องทุกคนค่ะมา บ่น่วงหัวมวนกันได้ค่ะ มาจากมากินเลยค่ะว่าต้องเว้ายังไรค่ะพี่น้องนี่ค่ะมีกระถินแกหนูปอกไว้สดเลยค่ะน้ำปลาร้าหนงๆแซ่บค่ะ กินย่ำใดก็บ่เคยเบื่อเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่า เมื่อใดก็พาไปกินตำบักหุ่งขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูมักค่ะ ตำบักหุ่งก็ข้าวปุ้นนี่หนูกินได้ตลอด หรือจะเป็นเมนูเส้นมาม่า ก็มักค่ะ ผักกระถินกำลังออก เก็บมาบักหลายเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่มีอีกเต็มต้นเลยตอน มันก็พ่อกระเทือนมานี่ แย่ดี ส้มผักพี่น้อง ส้มผักบัว ป่าแล้วมาจากมันนอกค่ะ แซ่บแซ่บแต่ให้เหนียวหน่อยค่ะ หมูยอค่ะ ผักกระถิน ปอกไว้ก็มีค่ะพี่น้องอันนี้เอามาให้เบิ่งค่ะ แต่สมมติว่าแต่มาแกะอยู่ก็อยากเสียเวลาพี่น้องนะคะพี่น้อง นะครับ น้ำปลาร้า อืมแซ่บ ส้มผักค่ะพี่น้อง พ่อกับแม่กำลังปลูกเล็กน้อยกับบ่ทนกินเนาะค่ะถ้าแม่นดอกหอมมีดอก ตกค่ำมาก เริ่มหนาวค่ะพี่น้อง ผักกระถิน ไปข้างนอกมารถติดติด บ่ว่าย่ำไหนค่ะพี่น้อง มีดอกแค่อยู่สองดอก แนมไปเห็น พี่น้องนะคะ <coughs> หอมบัวมันเฮา แซ่บอยู่แต่เห็นสิเหนียวผู้เฒ่าก็บ่มีฟันหย่ำ ถ้าบ่เบิดก็อย่าว่ากันเลยค่ะพี่น้อง มันหลาย บ่เบิดก็เอาไว้กินต่อไปค่ะ บ่ได้ถิ่มหรอกค่ะพี่น้อง เก็บกินไปเรื่อยๆ นะคะ ใกล้สิเข้าปีใหม่แล้ว บางคนก็เตรียมตัวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กลับบ้านกลับซอง ผู้ลางคนก็บ่ได้กลับ เลยแต่โควิดมาก็ผู้ใดเมือบ้านเมือซองก็เที่ยวให้สนุกเด้อค่ะ หนูบ่ได้กลับ ช่วงปีใหม่รถหลาย แล้วงานก็หยุดยากค่ะพี่น้องลำบาก ก็ว่าสิกลับหลังปีใหม่ เดี๋ยวมื้อใดกลับเมือบ้านหนูจะถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเถียงนาน้อย ที่หนูกลับยามใดหนูมักไปนอนเล่นนั่งเล่นอยู่ค่ะ อยู่กลางทุ่ง โพนผักพ่อปลูกผักหอมแดงไว้ค่ะพี่น้อง รสชาติเก่าเลยค่ะตำบักหุ่งหนูเผ็ดเปรี้ยวหวาน ข้าวปุ้นก็มีอีกนะคะพี่น้อง แต่หนูอิ่มหนูก็เลยบ่มา ต้มไว้ห่อหนึ่ง ได้ประมาณครึ่งกิโลหรือกว่าๆเลยนะคะ เส้นแห้ง ส้มผักค่ะพี่น้องคำใหญ่ ไปละค่ะพี่น้อง